เรื่องของความขัดแย้งตามแนวชายแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับประเทศที่เอ่อขึ้นชื่อเรื่องความสันโดษและคาดเดาอะไรไม่ค่อยได้เลยอย่างเกาหลีเหนือ ฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าสองเรื่องนี้จะโคจรมาเจอกันได้ และเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันก็ซับซ้อนกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยครับ เอาละครับ เราย้อนกลับไปช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า กันหน่อย ตอนนั้นเนี่ยความตึงเครียดเรื่องพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่มันมีมานานแล้วอะครับ จู่ๆมันก็ปะทุขึ้นมา กลายเป็นการสู้รบกันแบบเต็มรูปแบบเลยนะ จากที่เป็นเพื่อนบ้านกัน กลายเป็นคู่ขัดแย้ง เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งภูมิภาคไปโดยปริยาย ถ้าเราดูไทม์ไลน์นี้นะครับ สิ่งที่น่าตกใจเลยก็คือความเร็วของมันนะ จากแค่เหตุยิงกันเล็กๆน้อยๆตามชายแดน แป๊บเดียวครับ กลายเป็นการโจมตีทางอากาศ มีการใช้ปืนใหญ่ตอบโต้กัน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาแค่ไม่กี่วันเอง มันโชว์ให้เห็นเลยว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันเปราะบางขนาดไหน พร้อมจะลุกลามได้ทุกเมื่อจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของทหารรบกันนะครับ ผลกระทบเนี่ย มันลงไปถึงคนธรรมดาธรรมดาเป็นพันๆคนเลย ด่านพรมแดนที่เคยใช้ค้าขายกันทุกวัน ปิดตายสนิท เส้นทางการทำมาหากินมันถูกตัดไปเลย และที่น่าเศร้าคือหลายครอบครัวต้องทิ้งบ้านทิ้งทุกอย่าง เพื่อหนีเอาชีวิตรอด เนี่ยแหละครับคือต้นทุนจริง ๆ ของความขัดแย้ง ทีนี้ในขณะที่หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกกำลังพยายามจะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย จู่ ๆ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เป็นเสียงที่มาจากประเทศที่บอกเลยว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยจริง ๆ ถามว่าทำไมถึงเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ประเทศนี้เขาจะโฟกัสแต่เรื่องในบ้านตัวเองเป็นหลักเลยนะครับ เรื่องในคาบสมุทรของเขา การที่จู่ๆจะออกมาพูดถึงความขัดแย้งในภูมิภาคอื่นเนี่ย มันเป็นอะไรที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย ใช่แล้วครับ ประเทศที่ว่านั่นก็คือ เกาหลีเหนือ ประเทศที่ปกติจะเงียบมากเรื่องสถานการณ์ระหว่างประเทศ แต่คราวนี้กลับออกมาแถลงการถึงเรื่องนี้แบบตรงๆเลย ทีนี้เรามาดูคำที่เขาใช้ในแถลงการกันหน่อยนะครับ น่าสนใจมาก เขาไม่ได้แค่บอกว่าเอออยากให้สันติภาพเกิดขึ้นนะครับ แต่เขาใช้คำว่า ยกย่องข้อตกลงหยุดยิงเลย ซึ่งมันเป็นวิธีที่ฉลาดมากนะ คือเป็นการสนับสนุนให้มีการเจรจา แต่ไม่ได้เลือกข้างใครเลยแม้แต่นิดเดียว พอเราเอาทุกอย่างมาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์เนี่ย ภาพมันจะชัดขึ้นมาทันทีเลยครับว่า เกาหลีเหนือกำลังพยายามวางตัวเป็นกลางนะ ไม่ได้เป็นพวกใคร แต่กำลังสร้างภาพลักษณ์ใหม่ว่า ฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคนี้นะ แล้วก็อยากเห็นความสงบสุขเกิดขึ้นเหมือนกัน อะไรทำนองนั้นครับ แต่คำถามก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมต้องเป็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เกาหลีเหนือสนใจเป็นพิเศษคำตอบของเรื่องนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ที่มัน โหไม่ธรรมดาเลยครับ ระหว่างเกาหลีเหนือกับหนึ่งในสองประเทศนี้ คือความสัมพันธ์ของเขากับกัมพูชานี่มันไม่ใช่แค่พันธมิตรทางการเมืองธรรมดาธรรมดานะครับ มันลึกซึ้งไปถึงระดับบุคคลเลย จุดเริ่มต้นสำคัญก็คือ ในยุคที่สมเด็จพระนโรดมสีหนุของกัมพูชาต้องลี้ภัยทางการเมือง เกาหลีเหนือนี่แหละครับ ที่ให้การสนับสนุนแบบเต็มที่เลย
แล้วมันไม่ใช่แค่พูดปากเปล่านะครับ เขาสนับสนุนจริง ๆ ทั้งจัดหาองครักษ์ให้สร้างวังให้ประทับที่เปียงยางเลย หรือแม้กระทั่งลงทุนสร้างพิพิธภัณฑ์อังกอร์พาโนรามาไกลๆนครวัด คือทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตนะครับ แต่มันคือการลงทุนที่สร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆ เป็นเหมือนแต้มต่อทางการทูตที่เปียงยางยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้เลย
แต่จุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เกาหลีเหนือไม่ได้สนิทแค่กับกัมพูชานะครับ กับประเทศไทยเราเองเนี่ยเขาก็ยังรักษาความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีไว้ตลอด ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ท่าทีของเขามันดูน่าเชื่อถือขึ้นมา คือเขาไม่ได้ออกมาพูดในฐานะเพื่อนของกัมพูชา แต่เขาออกมาพูดในฐานะเพื่อนของทั้งสองประเทศ ที่อยากเห็นความสงบสุข เอาละครับ พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วการออกมาพูดของเกาหลีเหนือครั้งนี้ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
คือถ้ามองให้ลึกลงไปนะครับแถลงการฉบับนี้มันไม่ใช่แค่แถลงการ แต่มันเหมือนการเดินหมากรุกที่คิดมาแล้วหลายชั้นเลย ชั้นแรกเลยก็คือ เป็นการปรับภาพลักษณ์ของตัวเองบนเวทีโลก ให้ดูเป็นกลางและสร้างสรรค์มากขึ้น ชั้นที่ สอง เป็นการส่งซิกไปหาเพื่อนเก่าอย่างกัมพูชาว่า เรายังจำกันได้นะ และชั้นที่ สาม ที่สำคัญที่สุด มันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่า เฮ้ เกาหลีเหนือก็อยากจะมีบทบาทในภูมิภาคนี้เหมือนกันนะ อย่ามองข้ามไป
แน่นอนครับว่าคำพูดแค่ไม่กี่ประโยคของเกาหลีเหนือเนี่ยมันคงไม่ได้ทำให้ความขัดแย้งชายแดนจบลงได้ทันทีหรอก แต่มันเป็นเหมือนการย้ำเตือนเราอย่างหนึ่งนะครับว่าในเกมการเมืองระหว่างประเทศที่มันซับซ้อนแบบนี้ บางทีผู้เล่นที่เราอาจจะมองข้ามไป ก็อาจจะเดินหมากตาเดียวที่เปลี่ยนเกมได้ทั้งกระดาน เรื่องนี้เลยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องราวทางการทูตในภูมิภาคเราเท่านั้น แต่อาจจะเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของนโยบายต่างประเทศของเกาหลีเหนือเองเลยก็ได้ครับ